รถดีรถมีนี่ต้องมาดูที่เต็นท์ตรวจสอบดีๆนะเอาทุกจุดเน้นเน้น one two auto นี่ไม่มีข้อยกเว้นรถบ้านแท้แท้นะแบบว่าร้อยเปอร์เซ็นต์รถดีรถมีนี่ต้องมาดูที่เต็นท์ตรวจสอบดีๆนะเอาทุกจุดเน้นเน้น one two auto นี่ไม่มีข้อยกเว้นรถบ้านแท้แท้แบบว่าร้อยเปอร์เซ็นต์
สวัสดีค่ะ พิธพรเถื่อนใหญ่หรืออ้อ วันทูออโต้นะคะ อ้อเป็นเซลล์คนแรกของเต็นท์ วันทูออโต้เลยนะคะ เต็นท์ของเรานะคะมีรถให้เลือกชมถึง สองร้อย คันเลยนะคะ มีทุก segment ให้ลูกค้าเลือกชมไม่ว่าจะเป็นพรีเมียมเก๋งรถกระบะอีโก้คาร์มีหมดเลยนะคะ จองจัดจบออกรถได้จริงไม่ขายฝันมาหาอ้อ วันทูออโต้นะคะ อ้ออยากดูแลคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ลูกค้าสามารถติดต่ออ้อได้ที่ช่องทางเบอร์โทรนะคะศูนย์ แปด เจ็ด เลขหนึ่งห้าตัวนะคะ แปดศูนย์ ถ้าคุณลูกค้าอยากได้รถดีออกง่าย รับประกันคุณภาพ อ้ออยากให้ลูกค้าทุกคนมาเลือกซื้อรถที่ วันทูออโต้นะคะ
สวัสดีค่ะภูมิวันชัยรุ่งสกุลหรือเรียกว่าอุ๋ย วันทูออโต้ก็ได้นะคะ สำหรับคนที่มองหารถมือสองสภาพดีอยู่นะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มจากตรงไหนนะคะ อุ๋ยแนะนำให้เริ่มจากโทรหาอุ๋ยก่อนนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า สาม สาม แปด สาม ห้า หรือ ศูนย์ เก้า แปด สาม ศูนย์ แปด เก้า สาม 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 นะคะ ซื้อรถกับอุ๋ยนะคะ จัดไฟแนนซ์ผ่านง่าย อนุมัติไว ซื้อได้ทุกอาชีพ ซื้อได้ทั่วไทย ไม่สะดวกมานะคะ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงที่ ไม่สะดวกมารับรถนะคะ มีบริการส่งรถถึงบ้านเลยค่ะ บอกเลยนะคะ ซื้อรถกับอุ๋ย มีแต่ชูนิ้วโป้งค่ะ ไม่มีนิ้วอื่นแน่นอน
สวัสดีค่ะ ใหม่ยุพาพรจารุตันหรือใหม่วันทัวร์ออโต้ ใหม่อยากบอกนิดนึงนะคะว่ารถที่นี่ขายไวมากๆ อยากได้รถอะไรโทรหาใหม่ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง สาม ห้า หก สี่ หก หนึ่ง เซลล์ใหม่ใส่ใจลูกค้าทุกรายละเอียด อยากได้รถดีมี warranty หลังการขาย ต้องที่วันทัวร์ออโต้เท่านั้นนะคะ
สวัสดีค่ะ ยุธิดาจำเมรัตน์นะคะ ชื่อเล่นชื่อน้ำพุ วันทูออโต้ค่ะ สำหรับทุกๆคนนะคะ อาจจะคุ้นหน้าน้ำพุกันอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าน้ำพุรีวิวในทุกๆช่องของ วัน ทู Auto เลยนะคะ ก็บอกเลยขนาดเรื่องรีวิวรถนะคะ รายละเอียดตัวรถน้ำพุยังรู้ละเอียดขนาดนี้ การจัดไฟแนนซ์นะคะ น้ำพุจะดูแลเป็นอย่างดีเลยค่ะ ไม่ให้ลูกค้าขาดตกบกพร่องตรงไหนเลยนะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าใครที่สนใจอยากจะออกรถมือสองนะคะ ติดต่อน้ำพุได้เลยนะคะ เพราะอยากได้รถดีอยากมีรถใช้ต้องมาหาน้ำพุที่ วัน ทู Auto เลยนะคะสำหรับลูกค้าอยากติดต่อน้ำพุโดยตรงได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ สาม หก สี่ หก แปด แปด นะคะ อยากได้รถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซื้อสดไม่มีบวกแวตค่ะ จัดไฟแนนซ์ดอกเบี้ยถูกที่สุดในประเทศไทยนะคะ ต้องมาหาน้ำพุที่ วัน ทู Auto สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อ้อย วันทูออโต้ สเปครู้ทุกจุด ไฟแนนซ์รู้ทุกเงื่อนไข อย่ามัวเจอจัดจองเจ็บกับที่อื่น มาเจอจองจัดจบกับอ้อยที่วันทูออโต้นะคะ ซื้อรถกับอ้อยวันทูออโต้สัญญาผ่านง่ายๆ ราคาก็สบายกระเป๋า โทรปรึกษาเคสฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อย่าลืมโทร ศูนย์ แปด หก ห้า แปด แปด สี่ ห้า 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 อ้อยวันทูออโต้บริการทุกท่านฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
สวัสดีค่ะ ชื่อนงนุชสิริสุข หรือกุ๊กไก่ วันทูออโต้ค่ะ ที่นี่มีรถบ้านนะคะ สภาพดี สภาพสวยอะค่ะ ถ้าใครอยากจะได้รถมือสองนะคะ สภาพสวยๆ สามารถเข้ามาดูที่ วัน ทู Auto ได้เลยนะคะ ถ้าอยากได้ใจให้มาเอาที่พี่ ถ้าอยากได้รถดีๆ ให้มาที่ วัน ทู Auto ติดต่อกุ๊กไก่ได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม สี่ สอง ห้า สี่ สี่ ห้า สี่ แล้วพบกันที่ วัน ทู Auto นะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะแพร วันทูออโต้นะคะ เป็นน้องใหม่ไฟแรงที่อยากดูแลลูกค้ามากนะคะ ถ้าลูกค้าอยากให้แพรดูแล โทรมาหาแพรที่ ศูนย์หกหนึ่ง สองสี่ศูนย์ ศูนย์เก้าหนึ่งสี่ นะคะ ถ้าลูกค้าจัดไฟแนนซ์ที่ไหนไม่เคยผ่าน มาหาแพรสิคะที่ วันทูออโต้ รับรองผ่านแน่นอน ถ้าโทรมาช้า แพรไม่ว่างดูแล อย่าว่าแพรนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อวรัญญาพิสารกิติธาดานะคะ หรือแหม่ม วันทูออโต้ค่ะ หนึ่งในเซลล์ใหม่ของ วันทูออโต้ แต่ประสบการณ์ในวงการรถมือสองไม่ใหม่แน่นอนนะคะ อยากได้แบบไหน คันไหนบอกได้เลยค่ะ รับรองทุกความต้องการของลูกค้าได้แน่นอน อยากให้แหม่มดูแลโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เก้า เก้า แปด เจ็ด สอง แปด สาม สู้ทุกคันดันทุกเคส อยากได้รถมือสองต้องที่ วันทูออโต้ สิคะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ ผมต้น วันทูออโต้ครับ ด้วยประสบการณ์การเป็นเซลล์ขายรถยนต์มือสองมากกว่า สิบ ปี เรื่องคุณภาพของรถผมยึดไว้เป็นลำดับแรก เพราะรอยยิ้มของลูกค้าเป็นผลตอบแทนที่คุ้มค่าที่สุดสำหรับผม ถ้าใครอยากให้ผมดูแลโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า เจ็ด เก้า หก สอง สอง หก ต้นรถสวยบริการด้วยใจซื้อขายแบบมืออาชีพ ขอบคุณมากครับ